เมื่อ เอ่ยเมื่อนั้น นางคันธมาลี รู้ว่าจันสุดา นารี ยินดีด้วยองค์
พระทรงฤทธิ์
นางให้แค้นขัด กลัดกลุ่ม เหมือนบ้าลังคลั่งคลุม เคลิ้ม
จิต
นั่งนิ่งหน้าบึ้ง รำพึงคิด อีเจ้ากรรมมันจะปิด
ประตูข้า
ไม้ได้ด้วยกำลัง ยังสาวเห็นทีเท่าเธอจะรัก หนักหนา ตัวกูก็ เป็นโสด โปรดปรานมา คงจะคิดเมตตา
ปราณี
จำจะขึ้นไปเฝ้า ฟังดู จะเป็นอย่างไรอยู่ ให้รู้
ที่
เมียน้อยเมี ยหลวงเอ๋ยท่วงที ข้างในใครจะดีเอ๋ยกว่ากัน
คิด แล้วสงน้ำ เอยชำระ กายขมิ้น พง ลงละลาย เอยเป็นคนขัน เอยลูป ไล ขัดสี ชวีวันทรง กระแจ จวงจันทร์ เอยกลิ่นกล่าว เ อยน้ำดอกไม้เทศทา เอย กว่าจะทั่ว ฉลอม ทาง เนื้อตัว เอยเหมือนปล่อยเต่า เอยกระจก ตั้งนั่งส่อง เอยมองดู เงา จับมือเขม่า กันไร เอ ยปลายปลิวเอ่ย
วีกระจายเฮ้ยรายเส้นเฮ้ยคนเม่นซอย ผัดหน้าผัดหน้าหนังตะบอยเฮ้ยบีบซิวผัดหน้าผัดหน้าหนังตะบอยเฮ้ย
บีบสิว
เสกขี้พึ่งเฮ้ยสีพลางเฮ้ยทางวาดคิ้วนุ่งผ้า นุ่งผ้าย
ก
กริ้วเฮ้ย มีราคานุ่งผ้านุ่งผ้ายกริ้วเฮ้ย
มีราคา
เอาสบายเฮ้ยปักทองเฮ้ยเข้าลองห่มนึกชมนึกชมตัวเองเฮ้ยเป็นหนักหนา นึกชมนึกชมตัวเองเฮ้ย
เป็นหนักหนา
จะแต่งไปเฮ้ยอวดมันเฮ้ยจันสุดา น้ำหน้าน้ำหน้าอีจันไรเฮ้ยไหนจะมีน้ำหน้าน้ำหน้าอีจันไรเฮ้ย
ไหนจะมี
ขาดเข้มขัดเฮ้ยประจำยามเฮ้ยงามล้ำทองคำทองคำน้ำหนักเฮ้ยสัก14ทองคำทองคำน้ำหนักเฮ้ย
สัก14
กำไลเฮ้ยลงยาเฮ้ยราชาวดีมั่งมีมั่งมีมาแต่เฮ้ยตายายมั่งมีมั่งมีมาแต่เฮ้ย
ตายาย
ใส่แว่นเพชรเฮ้ยเม็ดแดงเฮ้ยหัวแมงปอเข้ามาต่อเข้ามาต่อหาช่างเฮ้ยยังไม่ขายเข้ามาต่อเข้ามาต่อหาช่างเฮ้ย
ยังไม่ขาย
พิสดูเฮ้ยตัวพลางเฮ้ยทางยิ้มพรายกรุยกรายกรุยกรายออกจากเฮ้ยตำหนักนางกรุยกรายกรุยกรายออกจากเฮ้ยตำหนักนาง เรียกหาคาไทยอยู่อึงมี ใส่เกลือกำมะหยี่หักทอง
ควา
ถือพระกรดคันสัน อกันกลางเยื้องย่างมาปราสาทพระทรง ทาน
เงาะเอ้ย ไปไหนของมันเนี่ย อีเงาะ
มาแล้วพี่คะหม่อมแม่อุ้ยโวยวายไปได้นะพี่คะ
มัวแต่ไปไหนมายะ
อยู่ข้างหลังเนี่ยพี่คะ
อุ้ยชักช้าฉันเรียกเธอตั้งนานแล้ว
วุ่นวายนะพี่คะข้างหลังนะพี่คะ
เออนี่นะเงาะเดี๋ยววันนี้นะก็จะแต่งตัวสวยไปอวดอีจันสุดามัน
สวยๆเลยใช่ไหมเจ้าคะ
เออว่าแต่ว่ามึงไปเอาอันนี้มาให้หน่อย
อะไรเลยไหมคะอันนี้ของหม่อมแม่นะพี่คะ
อันนี้
อะไรเลยพี่คะอันเนี้ยของหม่อมแม่นะพี่คะ
เฮ้ยมึงนี่มันโง่จริง
โง่อีกแก
อันเนี้ยเขาเรียกว่ารองเท้า
รองเท้ารองเท้าก็รองเท้าสิเพคะหม่อมแม่มาบอกอันนี้หม่อมฉันจะรู้ไหมล่ะเพคะ
อีนี่ต่อปากต่อคำเดี๋ยวกูตบเลย แต่ว่าหล่อนอะไปเอารองเท้าที่ปลายงอนสอดทองสอดทองมาเลยนะ
สอดทองสอดทองกันเหรอเพคะหม่อมแม่รออยู่ตรงนี้นะเพคะเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปเอามาให้แป๊บหนึ่งนะเพคะ
โอเคไปไปรีบไปรีบมาล่ะ
รอแป๊บนะเพคะ
แล้วนี่นะ ลินจี้เอ๋ย
มาแล้วเพคะหม่อมแม่
ทำไมมาช้าจัง
ก็หน้าโรงละครเพคะ มีแต่ผู้ชายเต็มไปหมดเลยเพคะ
ทำไมไม่พาฉันไปดูด้วย
โอ้ยสภาพหม่อมแม่ไม่ต้องไปเพคะ
สภาพฉันไม่น่าไปตรงไหนฉันออกจะสวยจะตาย
โอ้โห สวยตรงไหนเพคะอ้วนซะขนาดนี้
เอ้าอีนี่บูลลี่เดี๋ยวกูตบเลย ว่าแต่ว่าช่วงเนี้ยฉันรู้สึกว่าหน้าหมองหมองค้ำๆอย่างไงก็ไม่รู้
หม่อมแม่โดนของหรือเปล่าเพคะ
เฮ้ยของจากใคร
นางจันสุดาเพคะ
อุ้ยนางนี่นี่นะ ว่าแต่ว่า หล่อนอะไปเอากล่องเครื่องสำอางใบใหญ่ๆมาให้ฉันหน่อยสิ
กล่องเครื่องสำอางใบใหญ่ๆใช่ไหมเพคะ
เออไปไปรีบไปรีบมาล่ะ
ได้เพคะ รอแป๊บหนึ่ง
นานละเมื่อไหร่นางเงาะมันจะมาสักทีเนี่ย
มาแล้วเพคะหม่อมแม่รองเท้าหม่อมแม่นะเพคะ
ไหนล่ะรองเท้า
นี่ไงเพคะรองเท้าหม่อมแม่รองเท้าปลายงอนสอดทองสอดทองไงเพคะ
เอออย่างนี้แหละที่ต้องการใส่เลยมือนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
ใส่เลยไหมเพคะ ใส่เลยเพคะ ระวังเล็บขบนะเพคะ
ไม่ต้องก้มหานานนะตรงนี้ไม่มีเหาให้มึงกินหรอก
ยังไม่หิวเพคะ
สวยไหม
สวยมากเลยเพคะ
แล้วนี่นางลิ้นจี่มันไปไหนเนี่ยชักช้าจังเลย
ลีลานะเพคะ
ใช้ให้ไปเอากล่องเครื่องสำอางไม่มาสักที ชักช้าเนาะ ลิ้นจี่
มาแล้วเพคะ มันอยู่ในกรุนุ่นเพคะ
อุ้ยหล่อนนี่ชักช้าตลอดเลยนะ
เพคะ
มาเริ่มแต่งหน้ากันเลยเดี๋ยวจะไม่ทันการเอา
ได้เพคะ
ว่าแต่ว่าจะให้นั่งตรงไหนล่ะ
นั่งตรงนี้เลยเพคะหม่อมแม่
แน่ใจนะ
แน่ใจเหรอเพคะ
ได้
นั่งดีๆเพคะหม่อมแม่
หล่อน
ระวังกระดูกแม่ด้วยนะคะ
มานางลิ้นจี่ช่วงเนี้ยหน้ายิ่งค้ำๆหมองๆอยู่ด้วยไม่รู้ไปโดนอะไรมาหรือเปล่า
นางจันสุดาเล่นของใส่แน่ๆเลยเพคะ
ไม่ได้เรื่องละ มาไหนมีอะไรมาบ้างเนี่ย
นี่เพคะพาเลตตาเพคะ เช็ดแป๊บหนึ่งเพคะฝุ่นเยอะ
มึงนี่ไม่ชอบเลย ดูสิคะแม่พาเลตตาสวยๆทั้งนั้นเลย มาเริ่มแต่งกันเลย
ได้เพคะรอแป๊บหนึ่ง
เร็วๆสิมึงถึงจะไม่ทันการเอา
ขอสีเขียวนะเพคะ
ทำไมต้องสีเขียว
เขียวเขาเรียกว่าเหนียวซับไงเพคะ
อ๋อเขียวเหนียวซับมา
พร้อมนะเพคะ
หน้ากูยังเดิมๆอยู่ไหม
คืองามอยู่เจ้า
อ้าว นี่นางง้อนางนิจีดูสินี่
อะไรนะเพคะ
สวยไหม
งามมากเลยเพคะ
ไม่ได้เพิ่งมีนะมีมาตั้งแต่ตายายละ
โอ้โหแหวนระดับตำนานน่ากลัวมากเพคะ
ไปไปไปเดี๋ยวจะไม่
ผีจะหลอกไหมนะ
แล้วนี่ลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย
อะไรล่ะเพคะรองเท้าก็ได้แล้วเพคะ
เครื่องสำอางก็แต่งแล้วนะเพคะ
อ๋อ อันนี้ไง
อะไรล่ะเพคะ
มึงนี่มันโง่จริงๆอันเนี้ยเขาเรียกว่ากรด
หม่อมแม่ไปกดไหลย้อนเหรอเพคะ
มึงจะเป็นกรดไหลย้อน
กดคืออะไรเพคะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าร่ม
อ๋อร่มหม่อมแม่พูดว่าร่มตั้งแต่แรกก็จบเพคะจะพูดเยอะอะไรขนาดนี้
ต่อปากต่อคำนะ นี่นางนิจีหล่อนน่ะไปเอาร่มคันแดงๆอันใหญ่ๆมาให้ฉันหน่อยสิ
ได้เพคะคันแดงๆคันใหญ่ๆใช่ไหมเพคะ
ไปไปไปรีบไปรีบมาล่ะ
แล้วแป๊บนะเพคะ
มึงว่าจะได้เรื่องไหม
ล่มอัน
ดีมันโง่นะเพคะหม่อมแม่
แดงๆใช่ไหม
จะได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ด้วย
ใจเย็นๆนะเพคะ หายใจเข้าลึกๆเพคะ
ลมอันนั้นจะอันนี้หรือมั้งเนี่ย
ดูหน้าสิ
ใหญ่หรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวหน้าเยิ้มนะเพคะ
หม่อมแม่เพคะ ล่มอันนี้หรือเปล่าเพคะ
หล่อนไปเอาร่มอะไรมาเนี่ยคะ
ก็ล่มนะเพคะ
โอ๊ยมึงจะเอาไปบวชใคร
บวชอีเงาะหรือเปล่าเพคะ
บวชหรือเปล่า
ไม่บวชสิเพคะหรือว่าหม่อมแม่จะบวชเหรอเพคะ
โอ๊ยมึงนี่มันโง่จริงๆเลยนะร่มที่กูหมายถึงอ่ะคือร่มคันแดงแดงอันเล็กกว่านี้นิดนึงที่กูใช้เป็นประจำไง
อ๋ออันที่มีตุ้งติ้งใช่ไหมเพคะ
เอออันนั้นแหละ
ก็พูดมาให้จบๆนะเพคะบอกอะไรก็ไม่รู้ไม่เรื่อง
ก็นึกว่ามึงจะรู้เรื่อง
เพคะรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บเปลี่ยนให้เพคะ
ไปรีบไปรีบมานี่มันชักช้าแล้วนะ
อีนี่มันโง่บอกแล้วไงเพคะ
อันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่เคยใช้อะไรได้เรื่องสักอย่าง
จริงเพคะ
คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
หายใจเข้าลึกๆเลยเพคะ หายใจเข้า
แต่ก็ยังสวยอยู่
สวยอยู่แล้วเพคะ
ใช่โรมานีหรือเปล่าเพคะ
เอออันนี้แหละ มาไหนมาดูหน่อยสิ
อ่ะนี่เพคะ
งามมากๆว่าแต่ว่าแม่คะวันนี้ ขอบคุณค่ะ แป๊เดี๋ยวจะไม่ทันการละ เดี๋ยวดูนะและได้เห็นดีกันอีนางจัน ดูซิใครมันจะสวยกว่ากัน มิวสิก
รอหม่อมฉันด้วยสิเพคะ
เร็วเข้าไม่ทันการแล้ว โอ้ยพวกนี้ชักช้าจังเลยนะ
หม่อมแม่จะดีๆนะเพคะ
เร็วๆชักช้าอยู่
แม่แวะกินยำเจ๊แมวก่อนได้ไหมเพคะหนูหิว
ทัน เอ้า